รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ตอนนี้เนี่ยนะจะบอกว่าในโลกโซเชียลเนี่ยนะนอกจากคนเมื่อก่อนจะติดตามแค่ดาราอะไรอย่างงี้เดี๋ยวนี้เนี่ยลามไปถึงนี่ค่ะน้องหมาน้องแมว
จ้ะ ครับ ถูก
ทุกคนเนี่ยเขามีแบบว่าทาสแมวทาสหมาแล้วก็เป็นแฟนคลับด้วยนะ
มีสัตว์เลี้ยง ดังกว่าพี่อีกบางตัวดังกว่าพี่เหมือนอย่างไอ้ขาวอยู่ที่รีสอร์ทที่โมริดาใช่ไหม มันก็เป็นหมาจรจัด แล้วก็มาอยู่แล้วมันก็เป็นแบบไปรับลูกค้านะลูกค้าขับรถมามันก็ไปรับแล้วก็เดินมาส่งที่ล็อบบี้
มีแฟนคลับไหมหมาแมวพี่อะ
มีแฟนคลับ
เหรอ
จริงไอ้อย่างขาวเนี่ยมีลูกค้าคือจะมาพักเพราะว่าอยากจะมาเจอไอ้ขาว
เฮ้ย
จริงตอนที่มันตายอ่ะพี่ลงอ่ะมีแต่คนมาแสดงความเสียใจที่เคยไปพักแล้วก็เอารูปที่เขาเคยถ่ายกับไอ้ขาวอ่ะมาลงเต็มเลย
โธ่เห็นมาเอ็นดูเนาะโอ้รู้แต่เรามาดูกันดีกว่าว่า
เอ็นดูมากน้ำตาไหล ครับ
ผู้ร่วมศึกของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็ทาสหมาทาสแมวนะหมาแมวของเขานี่ก็มีแฟนคลับเหมือนกัน
แต่ละคนดังๆทั้งนั้นเลยเอาไปพบกับพวกเขาครับ12ท่าน12 ราศี
12 ราศี
ก็เพราะเธอยิ้มเป็นปุยเข้าใจนะที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลาเธอจะมาตามันลงคอ คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาโนตด้วยต้อนรับอาโนตสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ป๋าหวัดดี
สวัสดีครับ
เอาวันนี้เรามาคุยกันเรื่องทาสหมาทาสแมว
เล็ก
คือน้องหมาน้องแมวแต่ละคนเนี่ยนะโอ้โหเดี๋ยวนี้มีแฟนคลับด้วยแล้วหลายคนติดตามอย่างของพี่เพชร
ครับ
เลี้ยงอะไรคะ
หมาไซบีเรียนครับ ชื่อโคล่าแล้วก็มีลูกแมวด้วยเลี้ยงแมวด้วย
อ๋อเหรอเลี้ยงหมากับน้องแมวอยู่ด้วยกัน
แยกกันครับ
พูดถึงเนี่ยเจ้าไซเนี่ยก็จะมีแฮชแท็กนะ
ว่า
เจ้าไซเป็นหมาปัญญาอ่อน
ใช่ครับ
แล้วมันปัญญาอ่อนจริงว่าจริงๆมันต้องเป็นหมาคูลๆถูกไหมตัวใหญ่ๆ
คือ มันตัวใหญ่มันดูน่าดุแต่จริงๆแล้วไม่ได้ดุเลยครับเป็นหมาที่ขี้เล่นมากๆแล้วก็ซน
ชื่ออะไร
มากๆ
เพชร
โคล่า
ไม่ชื่ออะไร
ไม่ผิด
เฮ้ยหมากระโดด
ไม่เพชรกระโดดโอ๊ยหมากระโดดน้ำ โอ๊ยตายแล้ว
มาก
โอ๊ย น่ารัก
มันกระโดดหรือมัน
เอาจริงๆนะ
อ้วนก็เลี้ยง
ใช่
มีกี่ตัวฮะ
มีทั้งหมดมีทำดีคิดดีกินดีอยู่ดีมีดี
โอ้โหชื่อดีจังเลยอ่ะ
แต่เจ้าของไม่ดี
เขาร้องเพลงได้นะคุณ
ร้องยังไงร้องให้พวกเราดู
แม่จะร้องเพลงนะแล้วหนูร้องนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday.
หนูเชื่อแล้วนะว่าโรงเรียนครูปิดจริงๆอะถึงจะสอนหมาแล้วอะ
ฝนก็เลี้ยงคนที่บ้านฝนมี11ตัว เราเลี้ยงเหมือนลูกแล้วก็มีชื่อจริงมีชื่อเล่นและมีนามสกุลด้วยใช่
เช่น
นามสกุลก็คือนามสกุลเรานี่แหละคือศรีสุนทรใช่ป่ะก็จะเป็น ของขวัญนภาชิชาลินีขนมเข่งรัศมีกูเกิลดิษนัยคีไทยจิรพัฒน์
นี่มันละครเรื่องอะไร
ชื่อจริง
น้องหนึ่งมีหมาหนึ่งตัวค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องชาวีค่ะ
อะไรนะ ชาวี
มาได้ยังไงชื่อนี้
รู้สึกว่ามันเป็นชื่อที่แบบเท่ดีแล้วมันดูเป็นแบบเฮ้ยพระเอกเฮ้ยพระเอก
ดูละครใช่ไหม
มาจากพี่ชาวีค่ะเหรอ
ดูจากละครใช่ไหม
ใช่
พอเห็นละครเลยชื่อชาวีใครมีหมาชื่อเจ๊ไฝ ทำไมตั้งชื่อเจ๊ไฝ
เขาเป็นแจ็ครัสเซลค่ะแล้วหนูได้ตอนแบบประมาณ3 สัปดาห์เองอะยังเด็กมากอะไรเงี้ยค่ะ เขายังขนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ก็เลยเห็นรอยด่างตรงข้างปากอะชัดมาก
เหมือนไฝ
ทุกคนเรียกเจ๊เรียกไฝเรียกไฝทุกคนเรียกไฝเรียกไฝแล้วหนูก็เอ้ยไฝเฉยๆมันไม่น่ารัก เจ๊ไฝละกันรู้สึกว่าน่ารัก
เฟิร์นเลี้ยงอะไรอ่ะ
หมาจิ้งจอกครับ
เฮ้ย
fox เนี่ยเหรอ
เก่งใช่ไหมกระโดด
ใช่ครับเป็นหมาจิ้งจอกพันธุ์เล็กสุดชื่อว่า fennec fox ครับจริงๆแล้วชื่อชิมชองฮะป้าก็เคยเจอ
ไม่ใช่แบบมันกัดก็เอาไปเลี้ยงเอาไปอยู่บ้านเลย
มันดุเล่นมันไม่ได้ดุแต่มันไม่ค่อยคุ้นชินกับคนอื่น
แล้วอย่างนี้ถ้าเราจะต้องพาไปหาหมออะไรเงี้ยต้องเป็นถือว่าเป็นสัตว์แบบ
ใช่เป็น exotic pet ครับ
exotic ใช่
เป็น exotic pet ต้องไปพาไปหาหมอเฉพาะของเขา
คนอื่นก็มีน้องเลี้ยงอะไร เกี๊ยก
เลี้ยงหมาครับ
เลี้ยงหมาไหม
เลี้ยงหมา
เลี้ยงหมาหมาพันธุ์อะไรของเกี๊ยก
ชิสุผสมพุดเดิ้ลครับ
เกี๊ยก เลี้ยงหมาแล้วก็ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วยังไง
เฮ้ยผมไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
เราเอาอีกแล้วไงเฮ้ยไม่เล่นเดี๋ยวคนนี้ก็
แล้วมันตลกมากว่าตอนแรกอ่ะเกียกก็อยากรู้ว่าพี่แล้วมันเล่นยังไงอ๋อก็ตอบไปว่าผมไม่ขนาดนั้นหรอกครับแล้วเกียกบอกว่าแล้วมันตลกตรงไหนอะพี่ แล้วลงบอกว่าลองเล่นไปดิเดี๋ยวขำเดี๋ยวขำเป็นไงอะ
ไม่จะออกจากเปรี้ยงแรกอะ
โอเค เอาละครับไม่รู้ว่าการเลี้ยงสัตว์บุญกุศลจะหนุนนำพวกเขาหรือไม่นะครับเปิดศึกข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้งานรุ่งพุ่งสุดๆ
ยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพกยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพกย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 ก
แล้วคุณว่าตอบว่าราศี
หนุนนำตัวเองนะคะ
ราศีเมษมั่นใจถึงขนาดไหนจึงตอบตัวเองครับเนี่ย
ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นค่ะ
อ๋อเสียงเศร้าๆนะ
ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่โควิดก็เริ่มที่จะ ควบคุมได้แล้วโรงเรียนก็เปิดแล้วเรามีอยู่ตั้ง10 สาขาเพราะฉะนั้นเด็กๆก็อยากที่จะมาเรียนกันเต็มที่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ตั้งตัวของตัวเองได้แล้วว่าจะต้องทำอะไรอะไรยังไงบ้าง
ตอบเยอะๆครับตอบเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ๆเยอะๆฮะเยอะๆครับเวลาผิดจะได้อายฮะเจอ
ไม่อายกำลังจะบอกคุณพ่อคุณแม่บอกว่าคิดถึงพวกเราบ้าง
แต่ว่าอยากให้แบบสำหรับใครที่แบบน้องๆหนูๆที่แบบกำลังสนใจเรียนร้องเพลงอยากให้แบบอ่ะเดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่าตัดสินใจจะเรียนร้องเพลงต้องมาเรียนที่สถาบันครูอ้วน
ใช่เลย
สงสารครูอ้วนหน่อยสอนหมาร้องเพลงแล้ว
ครับ
ว่า
แล้วแพงไหม
แพงค่ะแพงค่ะ
ไม่แพงธรรมดาแพงมาก
แล้วพี่แป๊ะตอบว่าราศีมีนตัวเองข้อนี้นะใครๆก็อยากได้
ใครตอบ
เอาสิ่งดีๆเข้าตัวเอง
เพราะมั่นใจเบอร์ไหน
คือรู้สึกว่าพอมันกุมภาตั้งแต่ผ่านมกรามาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆงานเริ่มติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วที่สาหัสมากๆแต่ปีนี้ถึงแม้มันจะเป็นปีชงแต่ว่าถือว่าดีดีดีเลยล่ะ
บางทีมันก็มีการชงดีนะ
มีละครอะไรถ่ายหรือเปล่าเราอ่ะ
ถ่ายเราก็ถ่ายด้วยกันไง
เรื่องอะไรอะที่เล่นเนี่ย
18 มงกุฎสะดุดเลิฟ
แล้วใครเป็นพ่อวะ
ก็พ่อแหละเป็น
เตี้ยตอนนี้มีละครเล่นไหมวะ
มีครับ
แล้วใครเป็นพ่ออ่ะ
ก็แหละ
อย่างนี้
มาถึงแยมค่ะ แล้วแยมตอบว่าราศีพิจิกอัพ
น้องอัพ
คือจริงๆยังรู้สึกว่าแยมกับอัพคือเหมือนเคยเจอกันมานานมากๆแต่จริงๆคือจำไม่ได้ว่าเจอที่ไหน
อ้าวยังไงยังไงยังไงอัพยังไงให้ตีไงวะตี
ร้านกาแฟ
เออเหรอ
จริงเหรอ
แถวทองหล่อ
โอ๊ยร้านกาแฟแถวทองหล่อ
จำไม่ได้แต่ว่าจำได้มันหลาย
ร่วมงานหรือเปล่าได้ร่วมงาน
ไม่ได้ร่วมค่ะตอนนั้นยังไม่ได้เข้าวงการด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่
แต่มันจะต้องแบบเห็นหน้าแล้วมันประทับใจแหละ
ใช่มันจำได้อ่ะมันต้อง
ปิ๊งกันอ่ะ
มันต้องปิ๊งอ่ะ
ทำไมอะคนเราเคยเจอกันต้องปิ๊งกันเหรออ้าวป้ากับพี่ป๋องไปเจอกันที่อาบอบนวดตลอดไม่เห็นปิ๊งกันเลย
ไม่ได้เจอกันแบบจ่าๆคือป๋องไปแล้วป้าเพิ่งเข้า
อ๋อ ตอบอัพเพราะว่าเห็นกันมานาน
ใช่แล้วเขาก็หน้าตาดีแบบนี้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วช่วงนี้เขาออร่า
พุ่ง
พุ่งเลยงานต้องดีแน่นอน
แล้วป่าโนตอบว่าราศีธนู
ลุงรง
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า เขาเป็นคนที่ ขนาดตอนน้ำท่วมหนักร้านเขาน้ำท่วมนะไม่ได้ทำอะไรเขาได้เลยแล้วกิจการเขาตอนนี้ยิ่งมามี JR Green ด้วยมีรูปเจ๊แต๋วไปยืนใหญ่สูง 4-5 เมตรแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นจุดเช็คอินเลยใครก็ไปกินข้าวใครก็ไปกินแล้วเขาสามารถพ่ออายุร่วม90แล้ว มันเอาพ่อมันมาแต่งแดนเซอร์เต้นได้ นั่นแสดงว่าชีวิตมันกำลังรุ่งโรจน์แล้วนะ
เสี่ยงเหมือนกันนะเสี่ยงเหมือนกันป๋า
ฮะ
เสี่ยงเหมือนกันอยากให้แกเต้นกับพวกเรานะถ้าแต่งเป็นแดนเซอร์เลยแล้วอยากให้แกเต้นกลัวแกบอกว่าฮ่า อย่าทะลึ่ง อายุขนาดนี้แล้วเราก็กลัวไงแล้วก็เดินไปพ่อ วันนี้แต่งแดนเซอร์เต้นกับพวกผมหน่อย ชุดมาเอาชุดมา
พ่ออยากไงพ่ออยากสนุกด้วยอย่างเงี้ยนะ
นี่ไงแล้วก็ทำให้เป็นจุดสนใจอ่ะ งานละครเยอะมาก แล้วบทที่เขาได้รับบทในการเล่นละครต่างจากตลกคนอื่นที่ได้รับปกติตลกถ้าเขาติดต่อตลกไปเล่นละครนะ ไปยืนรดน้ำต้นไม้อุ้ยคุณผู้ชายมาแล้วแล้วก็ทิ้งสายยางแล้ววิ่งไปเปิดประตูแล้วก็ไปหิ้วกระเป๋าโอ้ผู้ชายมันกลับมาหล่อจังตัดภาพไปทีไอ้ตลกคนนี้ก็ไปหยอกล้อกับแม่ครัวอยู่ในครัวแม่ครัวก็เป็นตัวตลกแล้วจะไปกินอาหารแม่ครัวเขาจะตีมืออย่ากินแน่จอยนี่ของคุณผู้ชายครับครับหมดแล้วทั้งวันขอคิวไป แต่จตุรงค์นี่เขานี่เขารุ่งทั้งการแสดงและการงาน มากกว่าไปถือสายยางแล้ววิ่งเปิดกระเป๋าให้พระเอก
แล้วพี่ป๋องตอบว่าราศี
พฤษภป๋าโน้ต
ป๋าโน้ตครับ เพราะว่าผมเองไม่เคยไม่เห็นป๋าโน้ต ในจอทีวี เปิดมาที่ไหนก็เจอป๋าโน้ตและเจอมาตลอดแทบทั้งชีวิตเลย
ค่าตัวถูกผมค่าตัวถูก
ถ้าเทปนี้นะหรือเทปหน้านะถ้าผมได้ AS 10,000นะจัดให้ป๋าไปเลยเขาเป็นคนเอาลุงเข้าทีวีนะบอกให้รู้ด้วย
เฮ้ย
อยากให้มันมีผัวมากอยากให้มันมีผัวมากจะได้หลานอยากอุ้มหลานแล้ว
ราศีที่ในช่วงนี้ งานรุ่งพุ่งสุดๆงานที่เกี่ยวข้องกับของกินของใช้อุปโภคบริโภคงานดนตรีศิลปะการแสดงดีโอ้โหนี่มันดีหลายชั้นไปอีกยาวไกล
มีคนเขาติดต่อบอกว่าเขาอยากจะขอมาเป็นแฟนครูอ้วนได้
ร่วมเปิดศึกโดยลลิน Property น้ำพริกเผาตราเด็กสมบูรณ์ โคโรล่าครอส GR Sport
ราศีใดในช่วงนี้งานรุ่งพุ่งสุดๆแล้วพี่ป๋องตอบว่าราศี
พฤษภป๋าโน้ต
ป๋าโน้ตครับ เพราะว่าผมเองไม่เคยไม่เห็นป๋าโน้ต ในจอทีวีแล้วก็เมื่อกี้นั่งคุยกันบอกว่าป๋าบอกว่าเดี๋ยวจะมีเหมือนมีอะไรใหม่ๆรายการใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยเราก็ว่าเฮ้ยแสดงว่าดวงป๋าไม่มีตกพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆต้องเป็นป๋าแน่นอน
ป๋าดวงขึ้น แต่เรา
ดวงตก
และเกียร์ตอบว่าราศี
คือที่ตอบเกียกเนี่ยเพราะว่า คือผมมองไปที่เกียกใช่ไหมผมรู้สึกว่าเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว เกียกคือตัวเองไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงเขากำลังพูดถึงเกียกอยู่ไง
เขามองไปที่เกียก
ใช่พูดในมุมที่ไม่ใช่เกียก
อ๋อนี่ไม่ใช่เกียกนะ
เห็นว่าเขาน่าจะเปี้ยงป้างครับเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
ผมไม่ขนาดนั้นหรอก
พอไปเล่นรายการอื่นแล้วเงียบจะบอกนะว่าพ่อ
แล้วเฟิร์นตอบว่า
เขียนไปแล้วค่ะไม่อยากแก้
มังกรเกียกเกียกเกียก
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรคะ
ชะตาเขามาตอนเนี้ยเขาเนี่ยเริ่มหาทางจับได้แล้วตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะแบบมาเส้นทางในสายแบบพระเอกหรือว่าพระรองหรือตัวร้ายที่มันยังดูแบบว่าคนยังไม่จดจำแต่ถ้าคุณเอามุกเมื่อกี้นี้ไปเล่น เอาละคุณโด่งดังแน่นอนและถ้าคุณโด่งดังรบกวนด้วยช่วยย้ายฉันไปนั่งกับคนอื่นที กูนั่งกับ3เทปแล้ว
แล้วลงตอบว่าราศี กรกฎ ลูกสาว
ลูกอันนี้ไม่ใช่เชียร์ลูกนะครับเพราะว่าลูกเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเลยทำงานตลอดเลยไม่เคยไปครัวลุงลงก็นานๆ
ไอ้ที่เขาทำงานแบบไม่ได้มาเจอเนี่ยเขาทำงานจริงๆเหรอ
ไม่รู้ไงถามแม่มันก็บอกว่าเฟิร์นมันทำงานเฟิร์นมันทำงานไม่เจอหน้าลูกเนี่ย4 เดือนเพิ่งมาเจอเนี่ยที่เจอในรายการเนี่ย
เจอในรายการนี้ด้วย ไม่ก็ไม่ได้ทำงานทั้งหมดก็ไปละเลงล่าอย่างอื่นด้วย
แต่หลายคนเขาคิดว่าเฮ้ยลุงหวงลูกไม่อยากให้ลูกมีผัวตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแล้ว
พูดสิพูดสิ
อยากให้มันมีผัวมากอยากให้มันมีผัวมากเลย เชิญทุกคนใครก็ได้ได้เหรอใครก็ได้เหรอไม่ใช่ ตอนนี้อยากให้ได้ผัวจะได้หลานอยากอุ้มหลานแล้ว
แล้วเกี่ยวอะไรกับงานอ่ะ
ก็งานแบบไม่เคยเจอหน้างานมันปังตลอด
มันเยอะ
งานมันปัง
งานเยอะงานเยอะ
แล้วมิ้นตอบว่าราศี กุมมิ้นเองแหละ
มิ้นขอแล้วกันค่ะมิ้นคิดว่าถึงเวลาเราต้องใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ถ้าเกิดว่า งานจะเข้ามาเราก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วก็จังหวะแบบนี้แหละในการบอกว่าจ้างได้เลยนะคะแล้วก็รับงานเต็มที่
นี่
เป็นของแบบนี้แล้วกัน
ช่วงนี้คือจังหวะของานนะครับไม่ได้ตอบเล่นเกมนะ
แล้วพี่ฝนตอบว่าราศี กันน้องแยม เพราะอะไรคะ
คำถามว่าไงนะคะ พอได้เห็นน้องเขาเล่นแบบเล่นละครแบบบทบาทใหม่อะค่ะเราก็รู้สึกว่าน่าจะพุ่งน่าจะรุ่งแฟนๆเขาก็น่าจะชอบอะไรประมาณนี้ค่ะรู้สึกว่าฉีกจากเมื่อก่อนที่เราเคยเห็นเขาแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้องไห้เสียน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยแต่มางานนี้เป็นแบบว่าตลกเฮ้ยผมว่าคุณเล่นดีนะ
ใช่ใช่เราก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นมิติใหม่ของเขาแล้วก็เหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้เขาอีกหลายๆบทบาทที่จะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โอเค
และน้ำหนึ่งตอบว่าราศี กันแยมนะคะข้างกันก็ลอกกันมาปะคะ
ไม่ได้ลอกไม่ได้ลอกเพราะว่าเหตุผลคล้ายๆกันค่ะเรื่องละครของพี่แยมด้วยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าเป็นแบบพอเป็นละครที่มันแบบว่าสบายอารมณ์ ขำขันอะไรอย่างงี้ก็น่าจะแบบว่าถูกอกถูกใจพี่น้องประชาชน ยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เนาะคนไทยตอนนี้ต้องการความสนุกสนุก
อย่าว่าแต่คนไทยเลยตอนนี้
ทั่วโลก
ทั่วโลกกำลังการต้องการความบันเทิงนะ
มาถึงอัพค่ะอัพตอบว่าราศี กันพี่แยม
แยมมาแรง
เลย
คืออย่างที่เขาบอกแบบเหมือนแบบเคยเห็นกันมานานแล้วแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบว่าหลังๆมาผมก็เริ่มเห็นผลงานเขามากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเห็นเราก็แบบ เขาเก่ง แล้วเขากำลังก้าวเข้าสู่แบบอีกขั้นหนึ่งต่อไปแล้วผมเชื่อว่าในปีนี้งานเขาจะปังมาก
ขอบคุณค่ะชมกันไปชมกันมานะ มาอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้งานรุ่งพุ่งสุดๆคือราศี
มีคนถูกไหมครับ
มีคนตอบผิดนะครับ
เอาเขาตอบถูก
ไม่น่าเชื่อครับ ใครตอบใครครับ ราศี เมษครับโอ้โห ครูอ้วนตอบเองถูกเอง
ราศีที่ในช่วงนี้ งานรุ่งพุ่งสุดๆได้แก่ราศีเมษดารานักแสดงนักร้องนักดนตรี คนทำงานในธุรกิจสายบันเทิง คนทำงานในยามราตรีการหรือ international trade ธุรกิจงานระหว่างประเทศ ที่ผ่านมาปีครึ่งดับสนิท เพราะดาวราหูเป็นดาวตัวแทนแต่ หลังจากวันที่30มีนาคมดาวราหูจะยกย้ายแล้วครับทุกอย่างจะพลิกฟื้น เป็นนิมิตหมายผมมองย้อนกลับไง โควิดมันต้องจางลง หรือหมดกำลังชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษรู้เหตุตรงนี้อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เสียงานเปลี่ยนงานย้ายงานไม่เป็นไร มันจะเจอที่ดีกว่าและที่สำคัญที่บอกว่าช่วงนี้งานรุ่งพุ่งแรงสุดเนี่ย เพราะดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนกรรมะคือเรือนการงาน งานที่เกี่ยวข้องกับของกินของใช้อุปโภคบริโภคงานดนตรีศิลปะการแสดงดีแปลว่าได้เงิน เพราะดาว ที่จรก็ได้เป็นองค์ปัสสาวะเกณฑ์เพราะฉะนั้นองค์เกณฑ์แบบนี้เป็นองค์เกณฑ์ที่ดีประกอบดาวพฤษฎีก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะ ซึ่งเป็นผลดีแล้วมองยาวๆ30 มีนาคมเป็นต้นไปปีครึ่งดาวราหูโคจรเข้าทับเรือนชะตาอสุรินมาดแม้นจรกุมลักเมษพฤษภตามจักเลิศแล้วโอ้โหนี่มันดีหลายชั้นไปยาวไกลเลิกป่วยใจแล้วพร้อมลุยชีวิตกำลังจะดีโดดเด่นชัดเจนตามเกณฑ์ของดวงชะตาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้งานรุ่งพุ่งสุดๆได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ
เชิญครับครูครับ
โอ้โหโอ้โห ยังไงดี
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณเราไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ราศีเดียวกัน
ใช่
ครู
จ๋า
จะเซ็กซี่ขนาดนี้ไม่ได้นะ
ดูสิครับ
แบบว่า
เด็กๆเห็นไหมฮะครูนี่เอาแห มาตัดเป็นเสื้อเห็นไหมฮะ
ถามเรื่องอายุได้ใช่ไหม
ได้ค่ะเต็มใจแล้วมีความภูมิใจมาก
70 กว่าแล้วนะ
เยอะไป
รับเบี้ยยังชีพแล้วใช่ไหม
รับแล้วรับแล้ว
รับมากี่ปีแล้วฮะ
รับมาปีหนึ่ง
1 ปีตอนนี้61
ค่ะย่างเข้า61แล้วค่ะ
61แต่ครูยัง
การดูแลตัวเองดีมาก
สวยอยู่เลยอ่ะ
ใครพูดพูดดังๆสิ
บอกว่าครูยังสวยอยู่ฮะเซ็กซี่ด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะไม่ค่อยได้ยินพูดดังๆอีกทีสิมา
ครูสวยมาก
ไม่ใช่ว่าอยากได้ยินซ้ำนะครับไม่ได้ยิน
ครูเนี่ยทำงานหนักมากๆไอ้เชื่อว่าถ้าก่อนช่วงโควิดเนี่ย7 วันก็คือทำงาน7 วัน
ค่ะ
แน่นอนแบบเวลานอนก็น้อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ล่ะคะเป็นยังไง
ตอนนี้ทำงานก็คือทุกวันเหมือนเดิมที่มันมาถูกจังหวะมากก็คือเราจัดการสอนร้องเพลงออนไลน์
ก็คือจากโรงเรียนที่เราเปิดโอเคมันก็ดีรูปแบบหนึ่งแต่พอมาออนไลน์ก็ดีอีกแบบหนึ่งเหมือนที่อาจารย์บอกจะรับบอกเลยเปลี่ยนแปลงมันกล้าเปลี่ยน
ใช่เลยค่ะเพราะฉะนั้นมีงานทำทุกวัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วครูไม่ขี้เกียจบ้างหรอมันก็ต้องมีบ้างไหม
การทำงานเนี่ยมันคือความเหนื่อยแต่ถ้าเผื่อว่าเราทำงานเราทำในสิ่งที่เราสนุกมันเหมือนกับไม่ใช่เป็นการทำงาน
หรือว่าเราทำงานเพื่อให้ใจเราเนี่ยไม่หมกมุ่นกับความอ้างว้างที่เราอยากจะมีใคร
บูลลี่ปะเนี่ย
ไม่ได้บูลลี่นี่มีหลักฐานครูอ้วนเขียนเอง
ยังไงหรออะไร
เปลี่ยนมุมนั่งทำงานมานั่งสอนออนไลน์อยู่ห้องใต้บันไดค่ะขยันทำงานนะคะช่วงนี้ขยันค่ะขยันขยันมากและโสดด้วยค่ะ โสดนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเขียนด้วยนะลุงลงเผื่อมีใครสนใจนะคะ
เฮ้ยครูอ้วนครับ
จ๊ะ
ถ้าเฟิร์นจะขออนุญาตเรียกครูอ้วนว่า แม่ครูอ้วนจะรังเกียจไหมครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
เรียกแม่
ครูอ้วนคะอย่าเอาชีวิตมาเกือกกลัวครอบครัว หนูว่าครูมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว
ไม่เคยเรียกแม่
การเป็นโสดเป็นสิ่งที่มีความสุขนะคะอยากจะบอกกับทุกๆคนเลยว่าถ้าเผื่อเราหาตัวตนของเราเจอโลกของเราเนี่ยมันจะใหญ่กว้างมหาศาลเลยเราจะทำอะไรก็ได้แล้วความสุขจะอยู่ที่ใจของเราค่ะ
มีคนเขาติดต่อบอกว่าเขาอยากจะขอมาเป็นแฟนครูอ้วนได้ไหม
ใครฮะ
ใช่เหรอ
ได้ไหมฮะ
ได้
เมื่อกี้ยังโสดสบาย
เฮ้ยก็หมายความว่ามันดีแต่เผื่อว่าจะมาแบ่งปันกันก็เอา
อ๋อโอเคอ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าติดตามว่าครูอ้วนจะแต่งงานตอนอายุ 70 หรือไม่นะฮะคุณผู้ชมนะครับแต่ตอนนี้ AIS มอบซิมเบอร์มงคล AIS Lucky Number คัดสรรโดยตัวจริงด้านศาสตร์เบอร์มงคลมาเพื่อรายการศึก 12 ราศีเท่านั้นนะครับมอบให้ครูด้วยครับ
ขอบคุณค่ะเอสค่ะ
ครูได้ไปแล้วนะคะเปิดใช้เลยค่ะแล้วก็ขอให้ครูเนี่ยโดนๆนะคะ
นี่ โดนทุกดอกนะครับผมโอเค
ข้อนี้ค่ะมีคนตอบถูก1คนค่ะนั่นก็คือ
ครู เดี๋ยวเรากลับมาดูข้อหน้านะครับดีหรือ ร้ายครับ
ก็รู้สึกเป็นกำลังใจนะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คืออะไรที่เราจะดูและพยากรณ์ว่าเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยมันจะเป็นพลังทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าในสิ่งที่เรากำลังทำนั้นมันมาถูกทางแล้วขอเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ
ผมมาเป็นคนที่ชอบเสียค่าโง่ตลอดเวลา
จริงเหรอ
แบบคริปโตนี่คือ
ไปเยอะเลยนะ
เคยโดนค่ะโดนหลอกให้แบบไปร่วมทำธุรกิจ
เคยโดนเรื่องพวกนี้กี่บาท
ก็เป็นล้านนะคะ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวัง พลาดท่าเสียค่าโง่ความโลภในการคิดว่าน่าจะได้ 2. ไว้ใจจงอย่าเสียค่าโง่ด้วยเรื่องเหล่านี้
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอยู่ๆคนบอกเฮ้ยคุณไปทำแค่นี้แป๊บเดียว2 เดือนคุณได้เป็นล้านลงทุนน้อยแล้วได้กำไรเยอะแยะมหาศาลไม่มี